สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเที่ยวทริปอาหารฟิลิปปินส์ตามสัญญาที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เรามาเริ่มกันแบบเร็วๆกันเลยดีกว่าด้วยตัวผมจากอนาคตนะครับ เมนูแรกนะครับก็จะมีชื่อว่า Bulalo ครับก็จะเป็นตัวของสตูเนื้อวัวน้ำใสนะครับงั้นก็เดี๋ยวผมจะให้ตัวผมในอดีตลองชิมกันดูเลยนะเขาบอกกันว่ามันจะหวานๆเค็มๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยนะครับ คำแรกที่กินเข้าไปนะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเนื้อเปื่อยๆนะทุกคนแล้วก็มีความ เค็มๆอยู่นิดหน่อยนะแล้วก็จะมีความหวานนะครับ ซึ่งแต่เอาเอาจริงๆส่วนใหญ่จะเค็มนำนั่นแหละทุกคน แต่รวมๆแล้วถือว่าอร่อยครับ และที่นี่นะครับก็ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะเลยนะ ก็จะมีเป็นตัวของบะหมี่นะทุกคนที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางฝั่งของจีนนะ ก็คือบะหมี่ตัวนี้จะเรียกว่าปัน Pancit นะทุกคนอ่าแล้วก็จะมีตัวของกุ้งกระเทียม อันนี้ผมไม่หาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าเป็นเมนูท้องถิ่นของเขาไหมแต่เห็นมีทุกที่ทุกร้านเลยนะทุกคน แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้ผมบอกเลยของเด็ดครับ ต้องมาลองนะทุกคน คือ Adobo ครับ เป็นของขึ้นชื่อของฟิลิปปินส์นะ ซึ่งผมจะบอกว่า Adobo ที่นี่นะของโรงแรมนะทุกคนเขาจะใส่เป็นของตัวเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่ผสมรวมๆกันมานะ แล้วก็เรามาลองชิมกันก็ ครับผมคำแรกที่กินเข้าไปถามว่าอร่อยไหมก็ก็ก็อร่อยนะทุกคนแต่ว่าผมจะบอกว่าคนที่นี่ติดเค็มกันมากนะทุกคน เค็มแบบเค็มเหลือเกินนะ เพราะว่ามันเค็มมากๆเลยอะ ต่อไปอันนี้นะทุกคนคือมันเหมือนแบบว่าอารมณ์เหมือนให้ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างงี้ของเรานะแต่อันนี้นะครับจะมีเรียกว่าเนื้อ Tapa นะทุกคนก็เป็นอาหารเช้าของเขานะ รวมๆแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะ อร่อยมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวของเนื้อนะครับ หมักซีอิ๊วน้ำตาลแล้วก็พริกไทยดำนะที่ผมไปอ่านมาก็ ผมไม่ได้ชิมให้ดูนะ แต่บอกก่อนว่าผมกินไปแล้วอร่อยนะทุกคน
อันนี้มันเป็นเหมือนอาหารท้องถิ่นหมดเลยนะทุกคน อยากอยากชิมหมดเลยอะแต่ว่า น่าจะน่าจะไม่ไหว เฮ้ยอันนี้เป็นไอติมท้องถิ่นเขานะ เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
banana split อะนะไอติมท้องถิ่น
ไม่ไม่ใช่ดิอัน อันนี้ปะเออน่าสักอันหนึ่งในนี้แหละที่เป็นไอติมท้องถิ่นของเขาเพราะว่าไปดูมา
อืม
อ่า
เดี๋ยว
อันนี้เป็นคือผมบอกก่อนนะทุกคนว่าดูสภาพผมก็ได้ คือเพิ่งไปลุยน้ำตกมาสี่ห้าชั่วโมงแล้วทุกคน อันนี้คือแบบว่าพอเราลุยเสร็จเขาก็จะมีแบบอาหารให้ด้วยนะ ก็เป็นอาหารท้องถิ่นนะทุกคน อันเนี้ย คืออันที่เราเห็นวันแรกที่เรามาที่นี่นะ แล้วก็จะมี Adobo นี่จานเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็จะมี ไก่ของเขานะครับเชลลี่บี
เจลลี่บี อันนี้ไม่รู้จริงไหมนะ แต่เขาเรียกงั้น
เออ
แซวๆไง
เออ
ไงที่นี่
ไก่ก็
พี่ว่าเป็นไง
อันนี้นุ่มนะ นุ่มมาก
ไก่ทอดก็จริงไข่เหมือนไก่ทอดบ้านเราแต่จะเป็นเหมือนแค่ไก่ทอดหนังกรอบนะ
ๆใช่ ใช่ถูกต้อง
อืมแล้วก็อันนี้เค็มเหมือนเดิม
เหมือนเดิม Adobo ก็เค็มเหมือนเดิมนะครับ
อืม
มันเป็นรสชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าที่นี่อาหารติดเค็มนะ
ใช่ใช่ใช่ติดเค็มมาก เขาไม่ได้มีการควบคุมความเค็มเหมือนประเทศไทยเรานะ ประเทศไทยเรามันมีไง แต่ว่าของเขาคือ
มีเนาะมีเรามีเรื่องควบคุมความเค็มอยู่บ้าง
ใช่ของเราไม่มี
ไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นอาหารนะทุกคนที่เรากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะทุกคน ซึ่งมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละนะของที่ฟิลิปปินส์นะ ถ้าใครอยากมาลองก็มาลองกันได้ ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ชิมทั้งหมดของอาหารฟิลิปปินส์นะครับ ยังมีอีกหลายสิบเมนูเลย แต่ว่า สั่งกันมากินกันไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วก็ต้องเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสรอบหน้าจะมาลองสั่งกินดู ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมติดตามครับ วันนี้ผมไปกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ